ตอนตอนตายมึงซ้อนแล้วไปเลยน้องอย่านะมีปืน
ไหนเบน
ให้กำลังเข้านะ
มีปืนนะอย่านะ
โอ้โห
คนคนนี้มีปืนถือถือปืนคู่ไงนี่ปืนคู่หรือยังไง
ถือไม่ได้ถือไม่ได้
ทำไมพวกมึงดูแบบเกรงขามจังวะ
เรียกกูถือ
มึงอยู่ไหนอะ
อินเดียแดงมีปืนอะเบนนึกว่าอินเดียแดงถือปืน
เนี่ยกูอยู่หน้าโหลด เอ้ยเอ้ยเสียงปืนเลย เฮ้ยทำไม frame rate กู
เอาหนวด
โอ้โอ้กูตุกกูตุกโอ้เช่
ไอ้โน่
อุ้ยก็ยิงอะก็ยิงอะ
โอ้โอ้เชิด
เออจับไม่ได้เบนตามมา
มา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 
เราไปซื้อมาก่อน
ไหนเบนนี่อะเบนโอ้เบนเบนมาเบนมา
จัดไป อีนั่งเอา
เบนเบนขี่เลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเองเบนกูมีปืนอินเดียแดงคนนี้มีปืนเนี่ย
โอเคโอเค
มึงเคยเล่นเหรอ
กูตามไปเองกูวิ่งวิ่งเร็วเว้ยอินเดียแดงต้องวิ่งเร็วเว้ย
ถ้าวิ่งคือสุด ยังไงเนี่ย
เนี่ยมาแล้วถือปืนวิ่งมาเลย
มามามาซื้อมาเลย
กี่บาทอะมา
ซื้อลาลามีลาอยู่
เฮ้ยซื้อลาดีกว่าอินเดียแดงขี่ลา
เอ้ยลอก
โอ
ลอก
ก็
้ล่อนี่มันไม่ใช่ลาล่อ
รอ
ความเร็ว
คือ
เอาความแข็งแกร่งอย่างเดียวเลยล่อกู
เราไม่เน้นความเร็วเราเราเน้นเราเราเน้นล่อแล้วแล้วเสกเป็นยังไงอะ
สองร้อยห้าสิบ
มึงก็เรียกใหม่ก็ได้
คอ ระวังนะเบนซ์กูมีปืนอยู่สองกระบอกแล้วเบนซ์ระวังนะเอาปืนไหมเบนซ์เออมันให้ปืนคนอื่นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เสียดายกูมี
เอ้ยกลัวกลัวล่อมาไงอะนี่ไงโทร อ๋อโทรใช้คำว่าโทรเหรอ เรียกโทรมา
โทรไปโทรหารอ
โทรหาล่อแล้ว
โอ้ปืนกูคนละอันกันด้วยเหรอกูกูซื้อปืนทำไมมันเก็บมันเก็บของไงนี่มันดูของยังไง
อืม
กดทีแต่งตัวของโอตัวบีแล้วแบ็ค มันเอาของออกจากไงกูมีปืนอะไรนี่
โอ้ ยโอ้ยยิงกู
เฮ้ยมันยิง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 
โอ้กู
โอ้โอ้โอ้
มึงทำอะไรนะ
โอ้เถื่อนเถื่อนมันเถื่อนจังเลยอ่ะโอ้
ระวังไว้กูมีปืนนะกูมีปืนยิงกูยิงปืนกูโอ้ มึงขโมยมึงขี่ม้ากูไงมึงก็เลยผิด รอบนึงไหมอ่ะ
ไม่อะกูเปิด พี วี พี อยู่ไง
อ๋อโอเคโอเค
เอาเหรอ
มึงยิงกู มึงต้องเป็น พี วี พี ก่อน
<laughs> กูไม่ให้หรอกกูไปละ
เลยมาเลยน้อง อุ้ยใครยิงนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ย ยิงกันยิง อืม
ระวังไว้อ้าวปืนสองกระบอกปืน
ลากัดลากัดมาลูกลากัด
ไม่ไม่ยิง
อ้าวกูล้มกูล้ม
ยิงมันยิงลากูทำไมยิงลาทำไม เว้นแก้แค้นให้หน่อยมายิงลากูไหม เชียร์แปลงชิบหายลูกกองสองพัน
พร้อม พร้อมลั่นไกนะตอนเนี้ย
มันขายปืนได้ไหม
ขายได้ขายได้
มันขายได้กี่บาทกูรู้ไม่เป็นอ่ะ
มึงมึงร้อนเงินเหรอเพื่อน
ร้อนเงินอยากได้ลูกซองอะยิงไม่โดน
มึงร้อนเงินเลย
ยิงว่าวเลยอ่ะร้อนเลย
เฮ้ยมันนายอำเภอ
มันขายปืนแล้ว
ไหนว่ากูต้องรันวงการดิพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่เบนนี่ว่า
เดี๋ยวก่อน ประกาศจับอาจารย์แดงไหมจับอาจารย์แดงไหม
มัน
ไหน
มันไปฆ่าได้นะมันล่าได้ด้วย
จริงเหรอ
เนี่ยจับอาจารย์แดงไงเออ คนเสื้อเขียวนี่มันเขียวเกินไปกูไม่ชอบสีเขียวยิงมันดีไหมเนี่ย
นี่คือมึงเห็นว่า
มึงก็เปิดตัวพี่อ่ะ
มันอะไรสีเขียวมึงคือคือมึงคือมึงเกลียดเลยอะ
เกลียดเลยสีเขียวมันเป็นสีที่ไม่ดีเว้ยแต่ละกูเคยเคยเป็นไหมกินแบบกูกินกูกินอะไรวะสังขยาแล้วพักกูโชคร้ายอ่ะ
โอ้โห
เพราะมันเขียวไอ้อะกูใส่เสื้อเขียวอันนั้นกูไปงานโชคร้ายอ่ะ
อันนี้ยิงได้ยิงมันยิงมันยิงมัน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นี่ นี่ นี่ไง
ยิงกูอย่ายิงกูเอ้ยอย่ายิงกู
นี่ นี่
<laughs> ว้าวสุดยอดเลยเจ๊
ว้าว
โอ้ยยิงไม่หยุดเลยยิงไม่หยุดเลย
เออกูตาย
เฮ้ยทำไมกูยังเป็นคนดีกูยิงคนกูยังเป็นคนดีของหมู่บ้านอยู่เลยอะ
เรา
อ่ะจริงเหรอมันก็เป็นคนดีเหรอ
ยังเป็นคนดีของหมู่บ้านอยู่เลยอะ
ไปเราเราไปปล้นเดี๋ยวรถไฟมารถไฟมา
เฮ้ยกูรถไฟมารถรถไฟมารถไฟมา
ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
ไปไป ไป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 
ขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กูโทรหามาก่อนแป๊บนึง
ปล้นไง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 
เออขึ้นไม่ได้แต่เราก่อน
กูอยู่กำลังไปกำลังไป ทันปะวะ
เออ
ขึ้นรถไฟมาแล้วขึ้นรถไฟมาแล้วเฮ้ยนายอำเภอขี่ม้าตามมาด้วยเหรอ
นี่มึงปะ นี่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 
ไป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 
มึงขี่ม้ากูก็ได้นะม้ากูไว้
กูอยู่บนรถไฟรถไฟปล้นตรงไหนปล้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 นรางไหน
อ่ามันจะมีไอ้ที่เก็บของอ่ะ
ไปเลย let's go เทียบกับกูนี่แม่งแบบว่า อาชญากรรม
มาเร็วเปิดตู้เซฟแล้วมาเก็บเลยมาเก็บเลยอยู่ตู้ตู้หลังนะขบวนหลังขบวนหลังกูเก็บปั๊บกู
เออ
ว้าว
ไปเลยนะกูขึ้นสีแดงแล้วตอนนี้นายอำเภอขี่ม้าตามกูจำได้
ถ้ามันขึ้นสีแดงอย่างนั้นนี่คือ
โดนแน่ๆไปแล้วเลย
ว้าว
ไปแล้วขายขายที่ไหนอะขายที่ไหนอะ
มามาว่ายน้ำไม่ได้เพื่อน
เนี่ย
ต้องไปลังโจรอ่ะ โอ้ยยัง ไม่มีไปไม่ได้ติด
โอ้เรือมาเรือมาสะพานปิด โอ้ map ใหญ่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอชื่อ map ใหญ่จัดเลยนี่ว่า
ไป กูเอาไปช่วยด้วยช่วยช่วยให้ด้วยช่วยให้ทีเป็นเอาเงินช่วยดีดี
เปิดปีก่อน
ไปแล้วเงิน เงิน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 
กดพีก่อนกดพีมึงอยู่ไหนเนี่ย
นั่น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 ตอนหน้าตอนหน้าเห็นปะ
เอาตัวหน้าเหรอ ตาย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 
แตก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 
กูว่ายน้ำแล้ว กูว่ายน้ำแล้วกูว่ายน้ำเอาเงินไปแล้วลาก่อน
ไปเลยโก้
มีคนตามมึงมีคนตามมึง
ยิง
เนี่ยกูว่ายน้ำอยู่กูว่ายน้ำอยู่กูว่ายน้ำอยู่
เป็นด้านล่างเป็นด้านล่างนี่นี่ตอนด้านล่าง
เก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 ใครวะสัตว์
มันมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำ
เบนเบนเบน กูว่ายน้ำอยู่นะกูถือเงินอยู่กูว่ายน้ำถือเงินอยู่
เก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 
นี่นี่นี่มึงใช่ไหม
ไอตัวที่ว่าอยู่ไหนวะไอมึงว่าอยู่ไหนเนี่ย
กูว่ายกูว่าย
นู่นไปนู่นไปนู่น
ไม่ไม่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูอยู่สะพานกูอยู่สะพาน
ตัวนึงนู่น
โอ้มันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู
นี่ใครจักบึนจักบึนยิงกูใครนี่ใครนี่ มันแต่งตัวเป็นแดงนะ
นี่ไงสัตว์ นี่ไงตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เว้ยมันเยอะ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 ขึ้นมาก่อนไหม
กูไปแล้ว กูวิ่งไปขายกูวิ่งไปขายกูวิ่งมาราธอนวิ่งไปขายตังค์แล้วไอ้เหี้ย
ได้ปะได้ปะไอ้กูกูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้แก
ไอ้ชลบุญ
เราเรา
นั่นนั่นนั่นยิงได้ปะ
ไอ้เบน ไอ้เบน
ได้ได้
ไอ้ไอ้ไอ้แม็กไหมดูกูวิ่งดู
อืม
ยิงมัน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 
ตาย
ยิง ยิง
ตายไอ้น้อง
มีมี
ไอ้ยิง ยิง ยิงไปขายเงินกูเอาเงินไปขาย
ตาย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  โอ้ let's go ไอ้หมีหมีหมี ยิงหมีก่อน ยิงหมีหมีโอ้ยยิงหมีก่อนโอ้ยหมีลูกหมีจุก
ไอ้เหี้ยแล้วพาพวกมึงกำลังจะบุญกับหมีกูก็วิ่งไปขายแล้วไอ้น้องเอาตังค์ไปขาย
สู้กับคนตั้งนานตายกับหมีโอ้เชียพวกกูคือโจรพวกกูโจรโจรเต็มตัว
พวกมึงพวกพวกมึงยังไม่แต่กูที่ปล้นกูกำลังหนีข้ามข้ามทวีปเจอนี่
มึงไปไหนอะซ้ายล่างปะ
กำลังไปมันดูทิศยังไงอ่ะ
มันตรงกลางได้มึงกด M ดูดูแมปดู
กูไปตรงเนี้ยซ้ายซ้ายล่างกูไปที่ซ้ายล่าง
โอเค
เมืองไหนอะซ้ายล่าง
ไม่รู้อะ
กลางแมปเลยโอเคกำลังไปที่ซ้ายล่างนะไปที่เมืองโจรใช่ไหมซ้ายล่างอ่ะ
อืม
ใช่ใช่
เมืองสำริดเหรอ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยว
เอาแล้วอ่ะ
ใช่อ่ะมันใช่
กูไปด้วย
ไม่มีใช่บอกกูวิ่งเร็วกว่าลาตัวเอง
<laughs>
<laughs>
ไม่มีงูด้วยขี่งูได้ไหมนี่
เอ้ยเนี่ยเอาเนี่ยมึงอยู่นี่เหรอ
มีรถไฟข้างหน้าไอ้ปะ
อ่าอ่าคนต่อ
ไม่รู้มันกูดาวไหมนะกูลืมแล้ว
มาแล้วเมืองโจรถึงเมืองโจรแล้วน้องขี่ลามาแล้วขี่ลามาเมืองโจร
ไอสัตว์ มามึงตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเรียกมาอย่างนี้เลย
ก็เมืองแล้วยังไม่นี่เลยอ่ะ
ไม่ไม่เลยเหรอ
ใช่
แล้วนี่ใครนี่
ใครนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนกู
อ๋อต้องยึดอันนี้ก่อนต้องยึดเมืองก่อนเมืองไม่ยึดเลย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เอ้ยกูยึดเมืองแล้วเบนกูยึดเมืองเมืองนี้เป็นของกูแล้ว
ใช่เออ
เอออีดีแดงยึดเมืองแล้วไอ้น้อง
ไว้นะไว้นะ
ตาย
ตายตายตายสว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 ย
เฮ้ยพวกกูนี่แม่งแบบว่า
อันโอเค
จอมโจรนะเอ้ยมึงเข้าหัวเออ
เฮ้ยมาข้างล่างเลยข้างล่าง กูเป็นเจ้าของเมืองแล้วไอ้เหี้ยเรียกกูเลย ไอ้อำเภอแดงไอ้น้อง
เอ้ยมึงโดนมาร์กแล้วเว้ย
แล้วมันก็ยึดเมืองกลับเลยนะ
โอ้โห เมืองอะไรวะมันเป็นเมืองเปิดเหรอ กูกำลังไปนะกูกำลังไปกับแม็กอยู่ตอนนี้เอ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ากูมีคนเนี่ย
เป็นเมืองมันมึงแบบ ซับปอนไม่ได้
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
มันยึดที่ครับ
โอเคโอเค
ตอนนี้มึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่เมืองไหน
กูมองไม่เห็นนะ หัวตัวละครมึงบังเพื่อน
ตอนนี้ตอนนี้มึงอยู่เมืองไหน
ไปไปไป
อุ้ยสองตัวสองตัว
เพื่อนตอนนี้มึงอยู่เมืองไหน
แต่ไปซ้ายล่าง โอ้มันยิงกูมันยิงกู
ที่เสียห้าพันนี่คืออะไรเนี่ย
ตายปะตายปะ
แตกแตกตาย
เฮ้ยเอาเออ
โอ้ยมันตัดมันตัด
เกิดใหม่เลยเกิดใหม่เกิดใหม่ตรงไหนเกิดใหม่บอกมา
ไอ้เหี้ยตรงนี้เถื่อนจัดตรงนี้เถื่อนจัดเพื่อนตรงนี้เถื่อน
ไปเมืองเกิด
เกิดมาตรงไหน
เกิดเมืองเล็กได้ละ
เมืองไหนเมืองไหน
เมืองเล็กได้ละ
เมืองสำริดเออเมืองสำริด
เมืองแรกเหรอ ไอ้บรอนนี่นะ
ใช่ใช่
ไปคนธนาคารดีกว่า
โอ้เฮ้ยอย่ายิงเดียว
ติดไหนวะถ้าเป็นปาร์ตี้ได้ไหมนี่เป็นปาร์ตี้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึก
ไม่ได้ไหม ปืนนี่แรงไหมวะปืนแบบพวกปืนแบบใกล้ๆสไน
ก็น่าจะแรงนะระยะใกล้อะ ลูกซองไอ้เหี้ย
มึงมึงมึงเตรียมมาเลยเราจะปล้นธนาคารกัน
ได้
มากูไม่เตรียมแล้วกันนะ
คอมาเลยเบกาซัส
โอเค
ล้อกูไม่แรงไอ้เหี้ย
ตั้งชื่อมันได้ไหม มาเนี่ย
นามเบอร์
โว้
เอาเลย
ไอ้กูจังเลย
ปืนกู เอ้า
เอ้ยมีมีคนปล้นธนาคารเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เราทำไงเราทำไงอ่ะ
เราเรามาปล้นต่อเรามาปล้นต่อมาเก็บตังค์ต่อ
โอเคโอเคโอเค
ตั้งต่อตรงไหน โอ้ยไปยิงกันเต็มโอ้ยลูกซอง
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
กูได้แล้ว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 
เร็วเร็วไปเก็บไปเก็บไปไปไปเก็บเร็ว
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้
มากูตายมากูไหนอะมามากู
เฮ้ยมันยิงกูอยู่ข้างหลังอ่ะ
กูตายกูตาย
อ้าวกูเนียนอยู่กูเนียนกูไปเลยอ้ากูได้กูได้ อ้ากูได้กูเนียนอยู่กู
ปนต่อปนต่อปนต่อ
โอ้มันอยู่ข้างหน้าเต็มเลยข้างหลังข้างหลังข้างหลังน่าจะโล่ง
ใช่ใช่
เสียเปรียบเป็นเสียเปรียบเสียเปรียบปืนเรามันไม่ดี
เออปืนเรามันไม่ดีเว้ย
เออเรากูกูขายปืนลูกโม่สองกระบอกเป็นปืนเป็นปืนนี่แล้ว <laughs> ยิงไม่ทันเนี่ย
แต่มันยิงช้าใช่ปะ
ใช่มันมันยิงช้าโอ้แม่งมึงดูมึงดูคนที่ใช้ลูกโม่ยิงโคตรรัวเลยอะ
เออแล้วมันแรงด้วยไงลูกโม่อะ
มีระเบิดไหมระเบิดเอาทองดีกว่า
มันอยู่กันเสียตัวเลยมึงดูดิ
เออไอ้เหี้ยแล้วปล้นยังไงอ่ะทุกเมืองมันมีธนาคารป่ะทุกเมืองอ่ะ
เออ มีมี
ไปปล้นเมืองอื่นไหม
ไม่ไหมอะ
เผื่อเมืองนี้มันคนเยอะ
เหมือนมีแค่เมืองเดียวอะธนาคารไอ้ยมีเมืองบนบนขวา
เมืองบนขวาเหรอ
บนขวาเหรอ
โดล่าโดล่าโดอะ
โดโด
โดราโดอันไหนวะ โดราโด
โดลาอ๋อโดลาอ่าโดลาโดเปอร์โตเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออไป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 ขวาบนขวาบนเพื่อนขวาบน
ไอ้นี่คนมันเยอะอะ
ขวาบนเหรอ
อืม
โดราโดโปโต
ขวาบนสุดเลยนะ
อันไหนวะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบวิดีโอนี้นะครับหรือชอบวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆเนาะและในส่วนของคำพูดคำจานะครับผมถ้าคำใดที่ใช้รุนแรงเกินไปหรือหยาบเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ